เมนูติดปากกันบ้างค่ะ วันนี้เอาใจคนที่รักแมลงค่ะ จะพาไปชิมนะคะแมลงที่นอกจากจะรสชาติอร่อยเคี้ยวเพลินๆแล้ว ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยค่ะ ที่หมู่ 4 บ้านท่าวังหินตำบลข้าวเจ้าอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยแหละค่ะมีชาวบ้านชาวไร่ที่ปกติก็ปลูกสับปะรดพืชผักขาย แต่ตอนนี้พักก่อนค่ะ ออกมาเดินหาแมลงปีกแข็งที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกกันว่าแมงจีนูน
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยแหละเขาบอกว่าบินออกจากรังนับพันตัวเลย
โอ้โฮ แล้วเจอแสงไฟแสงสปอตไลท์แบบนี้บินว่อนเลยนะเนี่ย
คือมัน ใช่เขาก็เนี่ยบินออกมาเพื่อหากินใบไม้อ่อนยอดอ่อนของต้นไม้อย่างต้นมะขามต้นกิเหล็กและต้นพุทราเนี่ยโอ้โหเยอะมากอ่ะโอ้ย
ครับ โอ้ จริงๆเราเอามือคว้านี่น่าจะได้หลายตัวเหมือนกันนะ
เนี่ยเขาก็ปัดลงเนี่ยตรงพื้นอีกเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เอาไปทำเป็นเมนูเด็ดค่ะเขาบอกว่าสามารถ
โอ้โฮ
ประกอบอาหารรับประทานได้หลากหลายโดยเฉพาะช่วงนี้เขาบอกว่าสินค้าเข้ายากหมากแพงเนาะ
ครับ
ก็ค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่ารายได้ของชาวบ้านลดลงเขาก็เลยพากันออกมาจับแมงจีนูนเนี่ยอย่างน้อยก็มาทำอาหารประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนแทนค่ะเนี่ยโอ้โหมันเยอะจนแบบ
<chuckles>
นี่พี่คุณพี่จับแป๊บเดียวนี่เต็มกะละมังแล้วนะ
นี่ เต็มหม้อเต็มกะละมังแล้วนะครับ
โอ้โห วิธีการทำค่ะก็คือต้องนำแมงจีนูนที่จับได้เนี่ยมาล้างน้ำก่อนแล้วก็เนี่ยแหละค่ะคั่วในกระทะร้อนๆพรมด้วยน้ำเกลือหรือว่าน้ำเปล่าคั่วธรรมดาเนี่ยจนกรอบเนี่ยแหละ
อา อา อื้อฮือ
บางคนก็ประหยัดเวลาด้วยการนำไปทอดให้กรอบก่อนคั่วแล้วก็คลุกเคล้าด้วยผงปรุงรสค่ะ
อานี่ ครับ
รสชาติเขาบอกว่าจะเค็มๆมันๆนัวๆเนาะเป็นเมนูเด็ดที่หาทานได้ยากไม่มีขายตามร้านทั่วไปปีหนึ่งจะทานได้แค่ครั้งเดียวช่วงที่ต้นไม้แตกยอดใบอ่อนเท่านั้นแหละ
มันๆนะ อื้อฮื อ ครับ อา
เขาก็จะพากันออกมากินแบบนี้ไง โดยแมงจีนูนเนี่ยเป็นแมลงปีกแข็งเขาจะชอบออกหากินเวลากลางคืนชอบออกมาตอมแสงไฟอย่างคุณพี่เมื่อกี้ถือไฟมาโอ้โหบินมาตอมกันใหญ่เลย
<chuckles> เห็นไฟไม่ได้ <chuckles>
เวลาเก็บแมงจีนูนเนี่ยต้องนำไฟฉายเปิดทิ้งไว้ที่โคนต้นและก็เขย่าแรงๆค่ะที่ต้นไม้
ครับ
แมงจีนูนเขาก็จะร่วงลงมาทำให้ไม่ต้องลำบากปีนขึ้นไปค่ะ
ครับ ดูดีๆนะครับนอกจากแมงจีนูนจะตกน่าจะมีงูตกมาสักตัว2 ตัวนะ
อันนั้นน่าจะกรี๊ดนะคะ
<chuckles>
ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมคัดไซส์เอาตัวใหญ่ๆเท่านั้นที่มีลักษณะป้อมมีหนวดเป็นรูปใบไม้ขนปกคลุมเล็กน้อยส่วนหัวอกขาสีน้ำตาลเข้มปีกสีน้ำตาลอ่อนก็คือคัดแต่ตัวที่ลำตัวประมาณ 22-25 มิลลิเมตรแล้วก็แมงจีนูนเนี่ยจริงๆแล้วมีหน้าที่สำคัญในการทำให้ระบบนิเวศสมดุลก็คือช่วยให้ดินร่วนซุยแล้วก็เป็นอาหารของสัตว์เลื้อยคลานค่ะและตอนนี้ก็เป็นอาหารของคนด้วยค่ะ <laughs>
ครับ อื้อฮือ โอ้โฮ
มันอร่อยอะเนาะ
ช่วงนี้นะฮะเราจะเห็นอาหารแบบพื้นถิ่นค่อนข้างแปลกนะไม่ว่าจะเป็นแมงมันก็มีนะฮะเมื่อกี้ก็เห็ดเผาะหรือว่าทางเหนือเรียกว่าเห็ดถอบ่ใช่ไหม
โอ้โห ใช ใช
มีอะไรอีกฮะแล้วก็ไข่มดแดง
่โอ้ โหเยอะมากช่วงนี้นะ
โอ้โฮและแต่ละเมนูที่แปลกๆที่พบณขณะนี้แพงนะฮะ
แพงทั้งนั้นด้วยหาทานยากด้วยนะคะ
<chuckles> ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ